JK นำเสนอให้ชมกับรถเก๋งมือสองนะคะ ทรงสวยดูดีเครื่องยนต์นิ่งๆค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถ HONDA CITY ค่ะ รถปี 09 นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี เกียร์ออโต้ค่ะ แอร์เย็น ภาษี 67 เดือนสิงหาคมนะคะ ต่อได้ปกติค่ะทุกท่าน เพิ่งขาดไปไม่นานเองนะคะ ยังไม่เกินค่ะ รถสวยขับดีค่ะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ สภาพของตัวรถ ราคาคันนี้นะคะ 118,000 บาทค่ะ สีสันรอบคันดูดีนะคะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อย กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ เบาะภายในมีตำหนิเล็กน้อยตามรูปเลยนะคะ สนใจสามารถดูรถทดลองขับกันก่อนได้ค่ะ รถคันนี้อยู่แถวอยุธยานะคะ สี่แยกวรเชษฐ์ค่ะ โทรคุยสอบถามได้นัดดูรถนะคะ ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิป เป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายโดยตรงเลยค่ะ ในวันนี้ทางเราต้องลากันไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ